ไม่พบข้อมูลการรับส่วยของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ จากกรณีที่รถบรรทุกขนดินไปตกบ่อพักร้อยสายไฟลงดิน เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ถนนสุขุมวิท 64/1 ค่ะ หลังจากที่ท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะ ก็ได้สั่งการให้ทางจเรตำรวจแห่งชาติ ไปตรวจสอบเรื่องนี้ว่ามีตำรวจเนี่ยไปเรียกรับผลประโยชน์ไปรับส่วยจริงหรือไม่ แล้วก็ให้รายงานผลภายใน 3 วัน ล่าสุดผลการตรวจสอบออกมาแล้วนะคะว่าเบื้องต้นไม่พบว่ามีตำรวจสน.พระโขนงหรือว่าตำรวจที่เกี่ยวข้องในการไปเรียกรับผลประโยชน์ไปรับส่วยค่ะ แต่เรื่องของการบรรทุกน้ำหนักเกินเรื่องนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทางกรุงเทพมหานครต้องไปตรวจสอบกันต่อค่ะ ขณะที่ไรเดอร์หนุ่มท่านนี้นะคะ คุณสุรชัยที่ต้องประสบอุบัติเหตุนะคะ จากเหตุการณ์ที่บรรทุกเนี่ยตกลงไปแล้วนะคะ ตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนักเลยค่ะ โหนกแก้มซ้ายร้าว ปากฉีกต้องเย็บถึง 11 เข็ม ข้อมือด้านขวาก็หักด้วยนะคะ แล้วก็นิ้วนางด้านซ้ายเนื้อเนี่ยเปิดออกมาเลยนะคะ แล้วก็ยังถลอกอีกหลายจุดทำให้ต้องหยุดพักการทำงาน ไม่สามารถไปทำงานได้ก็ขาดรายได้ แล้วก็ยังต้องรักษาตัวไปล้างแผลวันหนึ่งก็จ่ายเป็นพันเลยนะคะ แต่ว่าผ่านมา 5 วันแล้วค่ะ ยังไม่มีหน่วยงานรัฐมาช่วยเหลือดูแลเยียวยาก็เลยมาร้องกับทางเพจสายไหมต้องรอดให้ช่วยเหลือค่ะ